สวัสดีนะครับ วันนี้เชฟหนุ่มจะมาทำผัดกะเพรา ไส้ย่างกระเพาะย่าง ตำเครื่องตำพริกแห้ง กับกระเทียม วันนี้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาขออนุญาตภาพอาจจะสั่นหน่อย เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่ครับ ไส้กับกระเพาะที่เราย่างมาอาจจะเข้มไปหน่อยนึงแต่เราจะมาผัดกะเพราผัดใบยี่หร่าเมื่อกี้พูดผิด นี่ผัดใบยี่หร่า เดี๋ยวมาดูการผัดนะครับ
นะ
เอาน้ำมัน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 อยู่ไหน นี่นะ มาทำผัดกะเพราไส้ย่างนะครับ ใส่น้ำมันลงไปอันนี้เป็นน้ำมันหมู วันนี้มีมือกล้องจ้างมาพิเศษ เขาบอกอยากกินรสชาติจัดจัดให้ โอ้ นะครับ กะเพราไส้ย่าง เอาตะหลิวนี้ดีกว่า โอ้โหฉุน นี่ไส้ย่างที่เราจัดไว้ ไม่พูดผิดนะครับไม่ใช่กะเพราไส้ย่าง ไส้ย่าง ผัดใบยี่หร่า โอ้โหได้การว่ะ ใส่น้ำไปแล้วไม่ไหวแล้ว โอ้ย ใส่ผมไอ้ซอสปรุงรส ไส้มันสุกแล้ว ตอนนี้คนถ่ายก็ <coughs> จามเหมือนกัน <coughs> เฮ้ยน้ำตาลปี๊บเรามีป่าวะ
ไม่รู้อะพี่ดูในตู้เย็น
อ้าวงานงอก
ดูในตู้เย็นพี่
กินอยู่ข้างนอกเลยอะ หิวข้าวแล้ว
อย่าเพิ่งเดียว เพิ่งใส่แล้ววะ ใส่
ใจเย็นใจเย็น
น้ำตาลเราอยู่ไหนวะ
ตาลืมชูรส
น้ำตาล เอา ตบปรุงรส นิดเดียวพอ นี่ต้องใส่น้ำอีกหน่อยวะเดี๋ยวมันแห้งเกินไป ผัดใบยี่หร่า
ตายเลย สองไร่สามไร่
ใบยี่หร่าไส้อะไรวะไส้ย่าง น้ำตาลหาก่อน ถ้าไม่มีแล้วก็น้ำตาลปี๊บไป น้ำตาลทรายเราเคยมีนี่หว่า
มี
มีไหม
มีน้ำมันทรายอะ
หาก่อน ไม่มีแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บเลยนะ
ไม่หวานเกินหวานเยอะ
ถ้าไม่มีน้ำตาลทรายก็ใส่น้ำตาลปี๊บไปนิดเดียวพอ
โอ้โหสีแดงอยู่บ้านนอก มันไม่ผ่านแล้ว
ไส้ย่างผัดใบยี่หร่า
เยี่ยม กระเทียมกะเหรี่ยง ใส่กระเทียมกะเหรี่ยงนะ
<laughs> คิดเดียว
มันเอ้ยไม่ใช่กะเหรี่ยงกระเทียมมาจากน่าน
ต้องให้มันมีน้ำนิดหน่อยนะ
ใช่ คลุกคลีเลยเดี๋ยวคนมีกินคนกินข้าว โอ้โหใส่พริกแห้งโคตรหอมเลยว่ะ
รอจีจ้า
ยี่หร่ายังไม่ได้ลงเลยเนี่ย
ยัง เร่งไฟเลยครับ
ถ้าลงยี่หร่าสุดยอดเลย
ยี่หร่าก็ล้างมาแล้วใส่หมดนี่เลยเหรอ
ใส่หมดเลย
โอ้
ใส่หมดแล้วใส่หมดแล้ว คน
เดี๋ยว
ยี่หร่า
ให้เดือดหน่อยก่อน
ยี่หร่าแต่ก่อนใส่แกงหมานะ
โอ้ หมากินไม่ได้
จีนหมา
หมากินได้หมาแกนล่อน
หมาแกละ เอา
สูตรสุดยอดแล้ว
มีได้มือกล้อง
นี่หอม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  ใส่ยี่หร่าเข้าไปแล้วครับ
วันนี้มีผู้ช่วยเยอะ วันหยุด
โควิดไม่เหลือนะครับโควิดไม่เหลือนะครับอุณหภูมิ80องศานะครับ
เชฟไม่ไหวแล้วเชฟขอไปล้างหน้าก่อน
มันอยู่ที่ไม้คนนะ
พี่คนหน่อยดิ
มันอยู่ที่ไม้คนนะพี่ก่อน อันนี้เชฟผู้ช่วยนะครับ ถ้าคนซ้ายมันจะ ต้องคนขวาแล้วคนขวามันจะนัว
คนขวาจะเป็นอะไรนะพี่
มันอร่อยคนขวาจะนัวจะหวานออกหวานถ้าคนซ้ายจะออกเค็มหน่อย
อ๋อ คนถ่ายไม่พูดเลยครับตอนนี้ เร่งไฟยัง
โอ้โห
เหมือนจะอร่อยว่ะ
เนี่ยนะ
ขออนุญาตเช็ดหน้าก็ไม่ไหวแล้ว พี่คำพันธ์ตื่นแล้วมั้ง
เดี๋ยวข้าวมีไหมเนี่ย
ไม่มีพี่
กินข้าวปะ
ข้าว ใส่ข้าวหน่อยเลย
ไม่น่าจะ จีจ้า สูตรต้องเคาะกระทะ โอ้ชิมก่อน
เป็นไงครับรสชาติเป็นไงครับ
พอได้ น้ำปลาหน่อยไหม หรือว่าเรากินเค็มวะ ได้การครับ เอาน้ำหน่อยไหม หรือว่าพอดี ตอนนี้เราก็จะให้คนมาชิมมาครับเดี๋ยวเอาเดี๋ยวไปชิมดิ <laughs> เดี๋ยวไปชิมดิ แต่พี่ว่ามันเริ่มจะพอดีแล้ว ช้อนนู่นช้อนอยู่นู่น นู่นช้อนอยู่นู่น <coughs> นะครับผู้ช่วย วันนี้วันหยุด พอดียัง ใส่เสื้อไหนเลยนะ <laughs> พอนะ พอนะ พอดีแล้วก็ไปเดี๋ยวเราจะไปตักใส่จานนะครับ
อันนี้เมนูอะไรครับเมนูอะไรครับ
กะเพรา ไส้ย่างกระเพาะย่างใบยี่หร่าเอ้ยกะเพรายังไงวะผัดใบยี่หร่าไส้ย่างกะเพราย่าง
โอเคครับ สองสาม
ครับหลังจากเสร็จแล้วเราก็จะมาชิมกันนะครับ
รสชาติเป็นไงครับรสชาติเป็นไงครับ
ได้อยู่
ยกนิ้วดิยกนิ้ว
เยี่ยม
โอเคครับ
กินกันนะครับ
ปิดแล้ว
เราขาวกิน